สวัสดีครับ วันนี้จะพามาทำเค้กก้อนนี้กันครับ เป็นเค้ก2ชั้นนะครับ สไตล์วินเทจนะครับ เป็นเค้กบัตเตอร์ครีม ใช้หัวบีบเบอร์ต่างๆ เค้กสไตล์นี้ก็ยอมรับว่าผมไม่ได้รับบ่อยนะครับ นานๆจะรับที ก็อาจจะเก๊ๆกังๆนิดนึงนะครับ แต่ก็ดูเป็นแนวทางได้นะครับ เป็นเค้กที่จะว่าง่ายก็ง่าย จะว่ายากก็ยากนะครับ ใช้หัวบีบในการบีบเป็นลวดลายต่างๆนะครับ ก็ต้องหาแบบอ้างอิงแบบ reference ที่เราชอบนะครับ แล้วก็ต้องวางลำดับการว่าจะบีบตรงลายไหนก่อนหลังนะครับ เพราะว่าเค้กแบบนี้จะแก้ค่อนข้างยากนะครับ ถ้าผิดแล้วนี่ก็ยาวเลยนะครับ เพราะงั้นก็ต้องระวังนะครับ เป็นการวางแผน แล้วก็การเลือกสีนะครับ ก้อนนี้ลูกค้าเขา request แค่สีม่วงนะครับ ผมก็เลยจัดให้เป็นสีม่วงประมาณ 3 เฉด พอดูออกกันไหมครับว่าใช้ทั้งหมด 3 เฉดนะครับ มือต้องนิ่งนิดนึงนะครับ เป็นเค้กที่ต้องใช้ทักษะในการทำเค้กหน่อยนะครับ ในการบีบครีม เสร็จแล้วอย่างนี้นะครับ ออกมาก็หรูหราดี ผมก็ชอบนะครับ เป็นสีที่ดูแบบดูผู้ดีผู้ดีดีนะครับ ตกแต่งด้วยเม็ดมุกน้ำตาลทานได้นะครับ เสร็จแล้วเขา request ขอเป็นป้ายชื่อแบบตั้งนะครับ ผมใช้เป็นแผ่นน้ำตาลเคลือบช็อกโกแลตนะครับ แล้วก็ขอให้มีผีเสื้อ ผีเสื้อนี้เป็นของแต่งเค้กนะครับ ทานไม่ได้ ออกมาก็สวยถูกใจผู้รับและก็คนทำนะครับ เพื่อนๆล่ะครับ ชอบกันไหมเม้นบอกกันได้นะครับ